ไม่ได้ร่วมทางย่อมไม่รู้นิสัย ไม่ได้นั่งในหัวใจ ไม่มีทางที่จะได้ใจเขานะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ได้ร่วมทางย่อมไม่รู้นิสัยนะครับ คนจำนวนมากมักตัดสินใจคนอื่นด้วยข่าวลือ หรือเขาเล่าว่านะครับ คนอีกจำนวนไม่น้อยตัดสินใจคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแค่เปลือกนอกที่สร้างได้หรือแต่งหรือแต่งเติมได้นั่นเองนะครับ บางคนเป็นคนจน ก็พยายามที่จะแซงตัวเองให้เป็นคนรวย เพื่อที่จะทำให้มีคนนับหน้าถือตา แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงก็คือความจริง การที่ เราอยู่อย่างพอเพียง เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เราเป็นอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น เราเป็นคนจน เราคนเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่ง เราก็อยู่แบบคนที่มีฐานะระดับหนึ่ง คนเราเมื่อเราเป็นคนรวย เราก็ อยู่ในอีกฐานะอีกระดับหนึ่ง ฉะนั้นจงอยู่กับปัจจุบัน จงเข้าใจว่าตัวเองในปัจจุบันเป็นคนอย่างไร เราจึงอยู่แบบนั้น ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นคนรวยได้นะครับ เราเป็นคนรวยได้ แต่เราต้องศึกษา เราต้องลงมือทำอย่างเต็มที่ แล้วชะตาชีวิตในอนาคต เราจะแปรผันพลิกแพลงอย่างแน่นอนนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างจากเรื่องราวในสามก๊กนะครับ โจโฉ นะหนีคดีลอบสังหาร ตั๋งโต๊ะ แต่สุดท้ายแล้วถูกนายอำเภอตันกง จับกุมตัวได้โดยละม่อมนะครับ ตกดึกนายอำเภอไปหาโจโฉในคุกสอบถามถึงต้นสายปลายเหตุว่าเหตุใดท่านถึงลอบฆ่าตั๋งโต๊ะหรือทรราช โจโฉ แม้จะใกล้ตายก็ยังไม่ร้องขอชีวิตเงยหน้ามองตันกงแล้วบอกว่านกน้อยไม่เข้าใจพญาอินทรี ตันกงถูกหลอกด่าแต่ก็ไม่ไม่โกรธพร้อมทั้งยิ้ม แล้วบอกว่าท่านถูกจับแล้วยังจะพูดเช่นนี้กับข้าอยู่เหรอ ท่านนั้นแปลกแปลกคนนัก ทั้งๆที่คนอื่นที่ข้าที่ถูกข้าจับ ย่อมร้องขอชีวิตกับข้านะครับ โจโฉก็พยายามที่จะใช้วาทศิลป์นั้นโน้มน้าวตันกงให้เข้าใจถึงเหตุผลที่ทำไมถึงจะต้องฆ่าไอ้ทรราชบัดซบคนนั้น คนที่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน คนที่ทำให้บ้านเมืองหรือราชวงศ์นั้นชิบหายนะครับ เพราะ ตนเป็นข้าแผ่นดินฮั่นไม่ได้เป็นข้าของตั๋งโต๊ะได้กินข้าวหลวงของแผ่นดินฮั่นก็ต้องตอบแทนบุญคุณราชวงศ์ฮั่น สุนัขแท้ๆคนให้อาหารมันยังสำนึกบุญคุณจริงครับ เราให้อาหารสุนัขเพียงแค่หนึ่งครั้ง สุนัขเขาจำเราไปจนตาย คนบางคนวันหนึ่งเราทำดีกับเขา เขาทำดีกับเรา